สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจาก vlog ที่พี่จอยพาไปช็อปงานเซลล์ของทาง Moppet Brand Name นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ดู vlog ที่พี่จอยพาช็อปนะคะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ก่อนเลยนะคะเพื่อความต่อเนื่องของวิดีโอนี้นั่นเองนะคะและสิ่งที่วันนี้พี่จอยจะมา unbox นะคะนั่นก็คือ ทาดา นี่เลยนะคะพอหยิบขึ้นมาเป็นกล่องสีส้มของหลุยส์วิตตองเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนที่ดู vlog มาแล้วก็น่าจะพอเดาออกไปแล้วเนาะว่าพี่จอยได้ใบไหนนั่นเองนะแต่ว่าจริงๆอ่ะใน Instagram อ่ะพี่จอยก็ได้โพสต์รูปน้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ทาดานี่เลยค่ะทุกคนพอเปิดออกมาข้างในนะคะเราก็จะเจอกับน้องถุงผ้าแบบนี้เลยนะคะน้องก็จะมาเป็นถุงผ้าแบบนี้เดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตวางกล่องก่อนนะจ๊ะนี่เลยค่ะก็จะมาเป็นถุงผ้าแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าหลุยส์วิตตองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะ และนี่ก็คือลูกสาวคนใหม่ของพี่จอยนะคะ เป็นยังไงบ้างสวยไหมรุ่นนี้นะคะก็คือ Louis Vuitton Speedy Nano นั่นเองนะคะก็จะมาเป็นไซส์แบบเล็กๆนาโนแบบนี้นะคะคือน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวพี่จอยให้ดูในกล่องนะคะว่ามีอะไรอีกนะคะก็เขาก็จะมาเป็นแบบว่ามีเป็นเหมือนกระดาษทิชชู่สีขาวแบบนี้นะคะรองไว้แล้วก็มีกันชื้นให้ด้วยนะคะรอบนี้และก็ที่สำคัญคืออันนี้เป็นใบเสร็จนะคะแล้วก็จะมีการ์ดของหลุยส์วิตตองให้ด้วยนะคะคือจะมีอยู่แค่นี้นะทางร้าน Moppet เนี่ยเขาน่าจะเก็บใบเสร็จตัวจริงไว้หรือว่าไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นคนที่มาฝากขายเนี่ยเขาน่าจะเก็บไว้เนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นใบเสร็จที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นก๊อปปี้อะค่ะก็คือเป็นแบบถ่ายเอกสารมานั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวในเรื่องของราคาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จอยให้ดูลักษณะน้องก่อนนะคะใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่ออกมาตอนช่วงปี 2019 นะคะออกช็อปปี 2019 ช็อปฝรั่งเศสนะคะอันนี้คือพี่จอยดูจากข้อมูลในใบเสร็จที่เขาให้มานั่นเองนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าตัวที่เป็นหนังเนี่ยบริเวณ cowhide ตรงนี้เห็นปะว่าน้องก็จะมีความแบบสีเข้มขึ้นมาแล้วนะคะคือจะไม่ได้ขาวจั๊วะเหมือนตอนออกช็อปมาใหม่ๆซึ่งโดยส่วนตัวแล้วถามว่าพี่จอยชอบไหมก็ชอบนะคือพอมันเป็นสีน้ำผึ้งแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยดูแบบดูสวยขึ้นนะดูแบบดูมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็ มันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนบางทีพอออกช็อปมาใหม่ๆแล้วมันขาวจั๊วเลยเนี่ยเราเวลาเราเอามาใช้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเขินนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือแบบ feel แบบว่าฉันใช้มาสักพักนึงแล้วแหละอะไรอย่างงี้นะคะคือน้องแบบน้องตัวเล็กมากเดี๋ยวพี่จอยจะเทียบไซส์ตัว Speedy พี่จอยมีอยู่นะคะอันนี้จะเป็น ไซส์25ส่วนอันนี้จะเป็นนาโน สังเกตดูความเล็กของนางคือแบบ โอ้ยตัวเล็กมากน่ารักมากแต่ว่าถามว่าใบนี้พี่จอยใช้ไหมก็ได้ใช้บ้างนะคะอันนี้ส่วนใหญ่เวลาที่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยจะชอบพกไปเพราะว่ามันจุของได้เยอะแต่ว่าก็จะต้องระวังตรงที่บริเวณเป็นคาวไฮตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนฝนโดนอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่แบบน้องจะ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเก่าแล้วก็เป็นคราบน้ำได้นะคะซึ่งใบนี้เนี่ยจะบอกว่าถึงจะออกช็อปมา2ปีแล้วแล้วก็ตัวคาวไฮเข้มขึ้นแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าดูใกล้ๆนะคะมันจะเห็นเลยว่าเขาไม่มีรอยเลยนะคะเห็นปะคือแบบเจ้าของคนเดิมเนี่ยเขาดูแลได้ดีมากๆเลยนะเห็นไหมคาวไฮจะเข้มขึ้นแต่ว่ายังนวลเนียนสวยนะคะแล้วก็บริเวณใส่หนังตรงนี้นะคะก็ สีเข้มแต่ว่าก็คือไม่มีรอยไม่มีคราบน้ำไม่มีอะไรเลยนะคะก็ชื่นชมเจ้าของคนเก่านะคะคือแบบดูแลน้องได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะข้างในนะคะเดี๋ยวพี่จอยเปิดให้ดูนะจ๊ะนี่ซิปอันนี้ของเขาจะมาเป็นซิปแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเป็นวัสดุแบบสีทองแบบนี้นะคะเป็นอะไหล่ทองก็น่ารักดีเล็กๆแล้วก็เขามีการยัดแบบมีกระดาษแล้วก็มีแบบอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นพลาสติกเป็นถุงพลาสติกแบบเนี้ยเข้ามาให้ด้วยนะคือแบบพี่จอยรู้สึกว่าแบบดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่เสียทรงนั่นเองนะคะแล้วก็ ข้างในก็จะมีป้ายแท็กตรงนี้ เขียนว่า Louis Vuitton Paris Made in Italy นะคะใบนี้ก็ Made in Italy แต่ว่าออกมาจากช็อปฝรั่งเศสเนาะก็งงเหมือนกันว่ามาได้ไงแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นแบบโล่งๆเลยนะคะทุกคน หวังว่าจะเห็นกันเนาะก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นโล่งๆแล้วก็จะเป็นวัสดุเป็นผ้าสีน้ำตาลนะคะคิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วทุกคนทีนี้จะบอกว่าตัวกระเป๋าเนี่ยด้วยความที่เขามาเป็นทรงแบบ อ้วนๆแบบเนี้ยพี่จอยก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราใส่ของลงไปอ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูอันนี้จะเป็น iPhone 12 Pro เฉยๆนะคะก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะเห็นไหมแต่ว่าพี่จอยดูรีวิวมาแล้วคนที่ใช้ Pro Max ก็สามารถใส่ได้คือมันจะไซส์มันจะพอดีเป๊ะกับตัวกระเป๋าเลยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปได้เดี๋ยวพี่จอยจะลองใส่ให้ดูก็คือว่าเวลาใส่ของหนักๆเนี่ยเห็นป่ะว่าทรงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้มันจะเสียแล้วมันจะยวบเห็นไหมพอมันยวบแบบนี้แล้วเนี่ยพี่จอยมีความรู้สึกว่ามันจะไม่สวยเวลาที่เราใช้หรือว่าถือถ่ายรูปอะไรเงี้ยพี่จอยก็เลยไปสั่งตัวนี้มานะจ๊ะ นี่น่ารักไหมทาดาคือแบบมันตะมูตะมีมากเลยอะทุกคนมันจะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้วัสดุจะเป็นผ้านะคะเขาจะเรียกว่าเป็นที่จัดระเบียบกระเป๋าอันนี้สั่งมาจาก Shopee นะคะราคาแค่ประมาณ300บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด 200-300 บาทนะคะก็ใครที่สนใจเดี๋ยวพี่จอยใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างละกันเนาะก็สามารถตามไปซื้อได้เพราะว่ามันก็จะช่วยทำให้น้องกระเป๋าเนี่ยแบบทรงดูสวยแล้วก็น่ารักขึ้นเดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตใส่นะคะเวลาใส่เนี่ยเราจะต้องแบบบีบแบบนี้นะคะเพราะว่าตรงปากของเขาเนี่ยมันจะเล็กมากๆเลยเนาะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็จัดนิดนึงนี่นะคะใส่ลงไปเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่าเนาะสีมันจะค่อนข้างกลมกลืนไปกับตัวข้างในของกระเป๋านะคะแล้วก็ข้อดีคือพอมันมี pocket เนี่ยเห็นป่ะไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวขอหยิบออกมาใหม่ดีกว่า เห็นไหมว่าตรงนี้มันก็จะมี pocket อยู่ข้างๆอ่ะทุกคน ด้วยความที่ตัวกระเป๋าเนี่ยข้างในคือมันมาเป็นแบบโล่งๆเลยนะคะไม่ได้มี pocket อะไรแต่ว่าตรงนี้พอมันมี pocket แล้วเนี่ยมันก็ดีเพราะเวลาที่เราพกของอาจจะมีคีย์การ์ดมีกุญแจหรือบัตรอะไรเงี้ยเราก็สามารถเสียบไว้ข้างๆตรงนี้ได้ก็ทำให้เวลาหยิบของออกมาจากกระเป๋าเนี่ยก็สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเป็นอะไรที่แบบดีมากดูดิน่ารักอะตะมุตะมิก็จะเล่าให้ฟังก่อนที่มาที่ไปนะคะก็คือจริงๆแล้วใบนี้เนี่ยพี่จอยมองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วพี่จอยไปงานของ SF ก่อนนะคะ SF Brand Name คือเขาจัดก่อนเสร็จปุ๊บไปเจอใบนี้ค่ะทุกคนคือไปเจอเลยแล้วก็ไม่ซื้อคือไม่ยอมซื้ออะแล้วทีนี้พอหลังจากงาน SF จบพี่จอยไปงาน Moppet ต่อแล้วเราก็คิดว่า Moppet น่าจะมีอะไรเงี้ยคิดว่าแบบคงมีแหละใบเนี้ยเดี๋ยวไปดูที่ Moppet ต่อละกันอะไรเงี้ยปรากฏว่าไป Moppet ก็ไม่มีปีที่แล้ว Moppet ไม่มีใบนี้มาวางนะคะทุกคน พี่จอยก็เลยรู้สึกว่าแบบเสียใจมากแต่ด้วยความที่ปีที่แล้วอ่ะเราไปได้ใบนี้มาค่ะหยิบให้ดูเลยทาดา ก็คือได้น้องคนนี้มาจาก Moppet คือเขาไม่มีใบนี้แต่เขามีใบนี้เราก็เลยเลือกเป็นใบนี้แล้วพอหลังจากปีที่แล้วนะพอพี่จอยได้ใบนี้เสร็จเนี่ย เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ fulfill ได้ในระดับหนึ่งนะคือเราก็ไม่ได้คิดถึงใบนี้เลยเพราะว่าด้วยความที่มันใบนี้มันมาแล้วแล้วด้วยความที่แบบรูปทรงเนี่ยพี่จอยให้ดูใกล้ๆนะ เห็นปะคือมันจะเป็นแบบอะไรที่แบบเล็กๆคล้ายๆกันอะทุกคนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบมันก็น่าจะทดแทนกันได้หลังจากนั้นก็คือไม่ได้คิดถึงใบนี้อีกเลยจนมาเจอที่งาน Moppet ปีล่าสุดนะคะก็เลย ตัดสินใจอยู่นิดนึงแหละว่าแบบควรจะเอาดีไหมเพราะเรามีใบนี้แล้วแต่เอาจริงๆนะพอพี่จอยตัดสินใจซื้อใบนี้มาแล้วแล้วเอามาวางคู่กันแบบเนี้ยเอามาวางไว้ตรงชั้นวางอะทุกคน เฮ้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบ fulfill มากคือมันเติมเต็มแล้วแบบ พอเห็นน้องอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าแบบ happy อะคือมีความสุขมากๆก็เลยมีความรู้สึกว่าคิดไม่ผิดนะคะที่เลือกน้องคนนี้มาอยู่ด้วยนะจ๊ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคาใบนี้กันนะคะก็ คือพูดอย่างนี้ก่อนปีที่แล้วตอนที่พี่จอยไปเจอที่ SF เนี่ยตอนแรกจำไม่ได้ว่าแบบ SF ขายเท่าไหร่ก็เลยย้อนไปดูคลิปที่เจอัมทำ vlog เอาไว้นะคะ ที่ SF ปรากฏว่าขายที่ 40,900 บาททุกคน คือขาย แพงกว่าใบนี้ซึ่งใบเนี้ยพี่จอยได้มาในราคา 39,900 บาทนั่นเองนะคะก็ถูกกว่า 1,000 บาทมันก็ไม่ได้แบบต่างกันเยอะมากเนาะแต่ว่าด้วยความที่ปีที่แล้วเนี่ยราคาของใบนี้ในช็อปมันจะยังต่ำอยู่นะราคาในช็อปปัจจุบันอยู่ที่ 43,000 บาทนั่นเองนะคะก็คิดว่าปีที่แล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 38,000 นะแล้วพี่จอยคิดว่าใบที่เจอที่ SF อ่ะน่าจะใหม่กว่าอาจจะเป็นปีที่ใหม่กว่าแล้วก็ตรงบริเวณ cowhide ตรงเนี้ยอาจจะขาวกว่านั่นเองนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วพี่จอยก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าซีเรียสเกี่ยวกับ cowhide ของใบนี้ที่มันเข้มขึ้นแต่อย่างใดนะจ๊ะทีนี้พี่จอยก็เลยมาดูราคาในใบเสร็จค่ะทุกคนก็ ดุ้งไปเลยนะคะเพราะว่าในใบเสร็จเนี่ยเขาออกมาปี 2019 นะคะที่ช็อปฝรั่งเศสอยู่ที่750 ยูโรค่ะแก ซึ่งพอมาคำนวณเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 28,000 บาท ใช่ค่ะ น้องใบนี้ออกช็อปมาในราคา 28,000 บาท แต่ว่าเอามาขายต่อในราคา 39,900 บาท คือตอนแรกอะเราก็ดีใจเพราะว่าเราอะได้ราคาที่ถูกกว่าในช็อปแล้วก็ถูกกว่า SF Brand Name ที่เราเห็นเมื่อปีที่แล้วแต่ว่า พอมาเจอราคาในใบเสร็จอะเราก็ดุ้งนิดนึงนะแต่ว่าทีนี้พี่จอยก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วใบนี้เนี่ยราคาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะเขาก็จะขายกันอยู่ที่ถ้าเป็นมือสองเนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 ปลายๆเกือบ 40,000 นะคะซึ่งก็โอเคอันนี้ก็เป็นราคาทั่วไปเลยเนาะแล้วก็มือหนึ่งจะขายที่ 40,000 ต้นๆนะคะก็ลองคิดดูนะว่าแบบ มันได้กำไรขนาดไหนแล้วก็อีกอย่างนึงพี่จอยมองว่าถ้าใครที่คิดว่าแบบซื้อกระเป๋าเพื่อการลงทุนอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินว่าแบบ investment อะไรอย่างงี้เนาะก็จริงๆใบเนี้ยเป็นอีกใบหนึ่งที่พี่จอยมองว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปซื้อที่ช็อปเมืองนอกอะไรเงี้ยเราได้มาในราคา 28,000 แล้วเราก็ใช้พอใช้ไปสักพักนึงก็อาจจะดูแลนิดนึงเนาะแบบไม่ให้เลอะเทอะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็พอเราเบื่อ2ปีผ่านไปเราเอามาขายเนี่ยเราก็ได้กำไร10,000กว่าบาทเลยนะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นพี่จอยเชื่อว่าเขาน่าจะไม่ได้กำไร 10,000 บาทเต็มๆนะคนที่เป็นเจ้าของอ่ะเขาก็น่าจะมีการหักกำไรจากทางม็อบเพจอะไรเงี้ยก็คือเขาอาจจะมีบวกเพิ่มอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพี่จอยก็มองว่า เขาก็ยังได้กำไรจากการใช้กระเป๋าใบนี้อยู่ดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองให้ดีเนาะเพราะว่ากระเป๋าหลุยส์วิตตองไม่ใช่จะทุกใบเนาะที่ว่าซื้อมาใช้แล้วแล้วก็จะได้กำไรนั่นเองนะคะก็ใบนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ซื้อแล้วได้กำไรนั่นเองนะคะซึ่งพี่จอยมองว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาในช็อปเขาอยู่ที่ 43,000 บาทใช่ไหมแต่ว่าในอนาคตปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดือนมกราที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เดี๋ยวเผลอๆขึ้นราคาอีกนะคะก็นั่นแหละคิดว่าคงจะไม่หยุดที่ 43,000 แน่นอนนะจ๊ะแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จะบอกก็คือว่าจริงๆแล้วถึงเราจะรู้ว่าราคามันถูกกว่าในช็อปนะปัจจุบันแค่ 3,000 บาทนะแต่ว่าในช็อปมันไม่มีของนะคะทุกคนก็ ท้าเลยท้าให้ไปหาเลยนะอาจจะเป็นคนที่แบบโชคดีมากๆอะไรเงี้ยถึงจะเจอหรือว่ามี contact กับทาง SA อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าพี่จอยดูรีวิวมาหลายคนที่ waiting list ไว้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กันนะคะเพราะว่าหายากมากๆเลยแล้วก็ในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ของหลุยส์วิตตองเองเนี่ยก็ไม่มีของเช่นกันนะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เรียกว่า rare เนาะแล้วก็พี่จอยรู้สึกว่าใบนี้ยังไงก็ ไม่ผิดหวังที่เลือกใบนี้มาเนาะเพราะว่าตอนที่ไป vlog เนี่ยไปดูก็ มีการลังเลนิดนึงเพราะแบบมันก็มีใบอื่นๆที่เราอยากได้อะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่จอยก็ตัดสินใจซื้อน้องใบนี้มานั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เข้ามาอยู่ในคอลเลกชันของพี่จอยแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าพี่จอยสไตล์กระเป๋าใบนี้กับเสื้อผ้าอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามรับชมดูกันได้เลยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าด้วยความที่ขนาดของเขาเนี่ยมันเล็กเนาะเดี๋ยวเทียบกับใบนี้มันเล็กจริงทุกคนแต่ว่าทีเนี้ยพี่จอยลองใส่ของดูแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จอยจะมาทำรีวิวเปรียบเทียบ2ใบนี้ให้ดูนะคะว่า what fits in my bag นะคะ ก็พี่จอยต้องบอกเลยว่า ทึ่งมากกับผลลัพธ์เพราะว่า เห็นว่าใบมันขนาดใกล้เคียงกันแบบนี้แต่ว่าการจุของเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวการใส่ของให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปวันนี้พี่จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าไม่ชอบน้องคนนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าใครที่ใช้น้องใบนี้อยู่แล้วก็อยากจะแนะนำการดูแลการใช้งานอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย